ดังม่วนสู่ปีวิดบ่ได้ยัง
แต่ละคนก็เฮ็ดบ่คือกันเนาะ อือประชันปีกันบ่ล่ะคุณยายเป่าปีลูกดีดพิณน่ะบ่ล่ะประชันบ่ล่ะ
อืม อืมเอา
เฮ้อ
เอา เอาคือวางสั่น เฮ้ย ม่วนใส่กล่องเขาพี่น้อง ม่วนม่วนม่วนพี่น้องม่วน ม่วนเสียงพิณ หาวทะนอเมียเฮา หาวละทะนอเมียเฮา บดแนวสีเว้าละผัวเอาบ่อยู่บดแนวสีเว้าละผัวเอาบ่อยู่ <laughs> ลืมแน่แล้ว
สวัสดีครับผมทักทายยามแลงอยู่ ไร่อยู่นาครับพี่น้อง มาเบิ่งกองเขาครับมื้ออื่นผีเขาครับ มื้ออื่นผี
เห็นกล่องตั้งมือนี้ได้มืออื่นก็เห็นเป็นกล่องเฟี้ยงได้มืออื่น พรุ่งนี้ก็จะเป็นกองฟาง สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเบิ่งกล่องเขาใหญ่ส่วงบายบาย <laughs> ใหญ่ใหญ่บ่ใหญ่ก็ว่าใหญ่เอาตัว
ยังได้เขาพอลอยบ่
เงินเงินแสนเพิ่นบ่ทองเงินบาทเฮาเขาสั่นเพิ่นสิว่าติ <laughs> กล่องน้อยกล่องใหญ่เฮาก็ว่าใหญ่เอา
ข้าวเหนียวครับ
ข้าวเหนียวแล้วก็ข้าวเจ้า
นี่ข้าวเจ้า เจ้ากองน้อยครับ
เป็นกองเขามื้อนี้พรุ่งนี้ก็จะเป็นกองกองฟาง
ปีปีที่แล้วได้จักจักสอบ
เอาปีที่แล้ววันได้ร้อยอยู่ติ
ที่แล้วได้ร้อย
วันได้ร้อยกว่าปุ๋ยอยู่ติ
ปีนี้ได้พอ
ปีนี้สิได้บ่
ได้พอร้อยบ่ ได้เนาะ เขางามเนาะ
จักมันเบิ่งมันบอกบอกบอกบ่ถูกปานใดมันก็งามอยู่แต่ว่าหั้งหม่องมันก็อยากเป็น
อืม
อยากเสียแน่อยู่ จังไห้ที่เฮาอยู่นี่ไห้ล้านนี่ก็อยากเป็นห่มหลายมีแต่เขารีบ
เฮ็ดหยังละบาดนี่
<laughs> ลำลึกความหลังตัว เฮ็ดปีเป่าตัว สมัยเป็นเด็กน้อยพี่น้อง
เบ้อ
มันสิดังบ่ อืมคือบ่ดังเนาะบัด
เอะ
ดวงแล้ว
ดอกไม้เนี่ย <laughs> คือแท้ ฮะเฮ็ดวี่ก็บ่ดังบ่นี่ ขี้ร้ายแต่แม่
<laughs> เด็กน้อยเลี้ยงงัว ทั้งเลี้ยงงัวทั้งเลี้ยงควาย เด็กเลี้ยงควายเก่าตอน
นี่ครับ ยายสาธิตวิธีการเฮ็ดปีอันนี้ต้องดังแท้ๆแล้วครับนี่
ต้องบีบตัวนี้ ถ้ามันบ่ดังกันแบบนี้เขาก็เฮ็ดปีอมก็ได้
โอ้
นั่น
ดังแฮง
<laughs> ดังมันอันนี้อยู่นี่ มันนี่เป่าเสียงกันมันนี่พี่น้องเป่าเสียงกัน
ตดแตก <laughs> เอาอย่างไรตดแตกเอา ยากอีกนี่
เอ้าเป่าไปเป่ามามันสิ ใจขาดตัวนี้บ่บ่ไหวบ่คือเก่า เอาบัดนี้คือดังกันเดียว เดี๋ยวเอาแบบนี้บัดนี้มันสิมีสองแบบเด้
ไม่ได้
มันสิมีอีกซุ้มหนึ่งอีก ซุ้มนี่ซุ้มนี่สิดังบ่คืออันตัวนี้เด้อ ซุ้มนี่สิดังบ่คือตัวนี้ วิธีเฮ็ด
อืมยาออกบ่
เนี่ยออกเอาขันหักซ้ำ
เว้ย
อืมขายหน้าเราปีก็ได้
บ่คือนะ
<laughs> ปีบ่เอาหน้าตาไว้แล้ว <laughs> เดี๋ยวหาไหม
ย้อนวัยสมัยเด็กน้อยครับผู้ใดเคยเฮ็ดปีเป่าแหน่ครับ
ดังดีได้ล่ะ
ยายเฮ็ดบ่ชำนาญนี่บ่เป็นบ่เป็นบ่เป็น
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นแต่หน้าหน้าจวบแล้วแต่จี หน้าจวบแล้วเฮ็ดดีดี เป่าดังๆซะละ
อืม โอ้โห
มันสิมีสองเสียงยังวะ
น่ะ เบ้อ
ตัวนี้ดังดีก็ มันตัวนี้ปะเนี่ย
เด้อ
นั่น
อาโตอาโตอาโตคือเป็น <laughs> คือเฮ็ดเป็น
แชร์ลำฟังนะพี่น้องเฮ็ดได้หลายแบบ
เอ้าเบิ่งสิเฮ็ดให้เบิ่งบัดนี้
หืมบ้านน้องบัวสิเฮ็ดติบัดนี้เอามาลองเฮ็ดดูมึงดู
โอ้ มันคือลำงามแท้แม่ยาย
มันบ่ลำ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 เฟืองบ่บ่ลำใหญ่ เอาก่อที่มันลำใหญ่ๆ
อืม ครับ เราต้องแหย่ขี้มันออกก่อนคุณยายคุณยายผิดสูตร
เอ้า
อืม
มันก็เฮ็ดได้หลายแบบเนาะบ่แย่บ่แย่ออกมันก็ดังคือเก่าเนาะ
เราต้องแหย่ แหย่ใยมันออกก่อน
<laughs>
ไปให้ดอกไม้แต่ไสมาเหน็บหูอีก
ดาวเรื่องดาวโรย
คุณยายบีบบ่มันมีแบบนี้นำเด้คุณยายเคยเฮ็ดบ่นี่
ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรือง
หือ
โอ้ย
บ่นี่
อิหยัง
ปาดมาจั่งซี้
เออซุมนั้นก็เคยเห็นอยู่
ดังบ่ล่ะ
ซุมนั้นก็เคยเห็นอยู่
อย่าขายหน้าเด้อ
<laughs>
<laughs> อย่าขายหน้าเด้อ
อืม ดังบ่ดีเท่านั้นดอก <laughs>
แล้วเขาก็เฮ็ดจั่งซี้นำ
ย้อนยุคพี่น้องย้อนยุค ย้อนยุคเป็น เด็กน้อยเลี้ยงงัวเลี้ยงควายตะกี้ เป่าปี ฟ้อนกันเสียงกัน เป่าหยอกกัน
เอ้า <laughs> ดังพอดพอดถึงกันอ่าคุณยาย
อ่อนไหมตัวเนาะ มันบืด อืมเศร้าดังแล้ว
หือ <laughs> คือขายหนาแท้ หืม บ่ดังซ้ำ ขี้ลายแต่ ชูคุณยายบ่ได้ตัวนี้
สูไว้แล้ว ลูกไม่สิมาท่านแม่เนาะเรียนน้ำกลนเนาะ
ลูกเกิดรุ่นบ่ แม่เก่งพ่อแม่ได้จั่งใดเจ้
เกิดที่หลังเนาะนี่มันจริงก็แม่ได้จังได้
แบบคุณยายก็ได้บีบจั่งซี้บ่ คุณยาย
เหยียบของสั่นแหละ แล้วก็เฮ็ดหย่อๆเออหย่อของสั่นแหละ
นี่นะ ที่บ่ อืม
เอาไปเป่าลองมึงดูบ่เนี่ย มันสิดังดีก็อันปาดเท่าเดียวของสั่น
แต่ เพิ่นเอิ้นเพิ่นมันมีชื่อเอิ้นเดะนี่
เอิ้นว่าไง
ชื่อปีนี่ ให้ซักจั่งรู้จักลืมหมดแล้ว
แต่ว่าปีลำเพียงท่านแล้ว ปีลำฟางท่านแล้ว
อืมใช่บ่
เดี๋ยว คันนั้นคันเอาลำใหญ่มันก็สิดังแห้งก็นั่น
อืม
เฮ็ดปีหวีดด้วยบ่เนี่ยอันซุ่มดังอันเฮ็ดอันนั้นดังอันนั้นเขาเอิ้นปีหวีด
อ๋อดังวีดวีดวีดน่ะบ่
อันอันดังแบบนี้เอิ้นปีโป้
พี่โป้จั่งใดพี่โป้จะกินขนมแล้วบ่
จำได้แล้วบ่ได้ไหมเอามันก็อันซื้อเอิ้นมันเนาะ คันดังแบบนั้นเอิ้นปีโป้ ปีหวีดมันสิม่วนกว่านั้น
<laughs> บ่เคยเห็นบ่เคยเห็นบ่เคยเห็น
บ่คันเฮ็ดเอาเอาปีหวีดไปเฮ็ดอันฮู้มันสิดังม่วนกว่านั้นมันแล้วมันก็สิดัง <laughs> มันสิดังม่วนหูกว่านั้นลองเฮ็ดปีหวีดดู เฮ็ดปีหวีดเป็นบ่
โอ้ย มาหาท่าลูกชาวนาได้จั่งใด
ลูกชาวนาแต่บ่อยู่บ่ค่อยได้เฮ็ดนา ลูกชาวนาก็ไปเป็นลูกสวนกล้วย
มีกับบีเพื่อนบ่ ต้องเอาใยมันออกก่อนใยมันเต็มอยู่ ไปลำฟ้ามาแล้ว
คันคันคันบีบลงไหลก็ก็บ่ลุบ่บ่ดังเด้อ <laughs>
อันนี้ก็เป็นตะเบิดล่มไว้นะ
ยังยังดังหน่อยหน่อยก็
ฮะ
ก็แม่เป่าอยู่ อันแม่เฮ็ดน่ะมันจังดังแฮง เขาต้องเอาลำโกโกก
แต่
ลำต้นๆมันมันจังค่อยดังดี มันจังดังหวง
โอ้ มันก็เบิดล่มซะแล้ว
คันบ่ว่าโควิดเป่าซ้ำกันได้อยู่เดี๋ยวนี้มันเป่าซ้ำกันบ่ได้ดอก
บ่ดัง
คนบ่สร้างเนาะ <laughs>
โอ้ นี่ก็ดังแห้งแต่คุณยาย ฮะ
ปีโป้อันนั้นปีโป้
พี่โป้มันขนมซื้อขนมบ่แม่นติ
ซื้อขนมมันก็เป็นซื้อปีมันนี่แหละอันนี้ปีหวีด ชวนเห็นบ่ หนังหองบ่ อืม
ประชันปีกันแล้วแม่กับลูก <laughs> ไปซักอยู่ไสล่ะ <laughs>
ไปยังซักหัวขวัญเลยเด้อ
หมู่นี่มาเฮ็ดหยังกันอีกสิว่าแล้วเนาะ
สองแม่ลูกพากันบ้ายังเนาะสิว่าตัว
อึดเวียกปานนั้นบ่บ่พากันเป่าปีนี่สิว่านะ เอ้าคือเสียงเฒ่า หึ
ดังม่วนสู่ปีบิดบ่ได้ยัง
แต่ละคนก็เฮ็ดบ่คือกันเนาะ อืมประชันปีกันบ่ล่ะคุณยายเป่าปีลูกดีดพิณเอาบ่ล่ะประชันบ่ล่ะ
อืม อืมเอา
เฮ้อ
เอา
มาพี่น้องฟังปีคุณยายให้ลองเสียงเด้อ
<laughs>
เป่า บุยบุย
เอาคือวางสั่น <laughs> เฮ้ย ม่วนใส่กล่องเขาพี่น้อง
มาท่านจังหวะเร็วแม่งคือเป่าเร็วคือย้อนใจไว้แต่โอ้ย
เสียงปีกับเสียงอันพิณไปคนละแบบคนละทางละบัดนี้ เอาถึงได้ยินเสียงพิณมันก็อยากย้อนแล้วเนาะ
เอาคือว่าเป่าปี
ลืม
<laughs> ข้าตะบ่อนลืมแล้ว
โอ้ตัวแล้วบนล่มพอดีพี่น้อง <laughs> ใจสิขาด ฉลองฉลองกองเขาพี่น้องฉลองกองเขา มื้ออื่นก็สิเป็นกองฟางกองเฟี้ยงแล้ว
โอ้ยฝัน ฝันคือกันนะแอลนอนมือจิบงามๆเลยแม่มือไหม
เฮ็ดจังได๋ก็บ่ก็บ่อ่อนกับมันเอวนี่แหละ
เออโอ้หมอลำทรงคักเลยบ้างนะ
ยำจีซ้อนยำจีซ้อน
เอื่นไปซักมาเบิ่งมึงเด้เนาะนั่นล่ะ มันมันซองมึงอยู่อ่ะ
ยำจีซ้อนพี่น้องยำจีซ้อนยำแมงเต่า
เบ้ ยใจกดใจยังว่ามันนี้
คลิปนี้แล้วยันได้ไปเข้าโรงพยาบาลเนี่ยพี่น้อง สีธันวาให้จิตเวชปุ๊ เนี่ยบัดตอนแม่กำลังฟ้อนบัดเศร้าซ้ำ
เคียงสายก่อนเคียงสายก่อน
ตัวนี้ดังบ่ดีปานใด
เอาฮาวบ่
อืมหาวตัว เอาหาวด้วยฟ้อนใส่จักบาทเนี่ย เอาเศร้าแข็งจักบาทเนี่ย ยำจีซ้อนยำจีซ้อน ม่วนม่วนม่วนพี่น้องม่วน ม่วนเสียงพิณ หาวทะนอเมียเฮา หาวละทะนอเมียเฮา หมดแนวสีเว้าละผัวเอาบ่อยู่หมดแนวสีเว้าละผัวเอาบ่อยู่ <laughs> ลืมแน่แล้ว เพียงนี้ตะกี้ มันเปิดดีดียามมีงาน
ยังก่อนนะหาแล้วไม่เอาไม่เอาผมพ่อผมไม่อยู่หรอ
<laughs> หมดแนวสีเว้าละผัวเอาบ่อยู่ ห่าวละทนอเมียเฮาเอ้ยเอ้ยห่าวละทนอเมียเฮา ห่าวละทนอเมียเฮาเฮ้ยเฮ้ยห่าวละทนอเมียเฮาเบิดแนวสิเว้าละผัวเอาบ่อยู่ <laughs> มันมีว่าอีกอยู่คนหนึ่งลืม <laughs> เนื้อเพลง <laughs> ทั้งฟ้อนทั้งเดี๋ยวบ่ได้ซัก <laughs> ทั้งฟ้อนทั้งเดี๋ยวบังผัวพี่น้อง ยันผัวมาจัด
สตาร์ทรถเลย
ไปซะละ <laughs> ฉันแล้วว่ามันพ่อบาทจะคนบ่สองแม่ลูก
เคยเต้น เคยเต้นในผัวเบิ่งเดียวว่าซั่นเคยเต้นในพญาศักดิ์เบิ่งเดียวว่า
หื บ่แล้วอยู่งานก็บ่เต้นแล้วเนาะก็ไปเต้นแต่อยู่งานบุญน้ำหมู่พุ่นแล้วเนาะ <laughs> ไปเซิงบังไฟน้ำเขาเจ้าแล้วเนาะ ไปฟ้อนบังไฟน้ำเพิ่นเรื่อยอยู่ แต่ว่าอยู่เฮียนบ่ได้ฟ้อนแล้วเนาะ
ฟังเสีย
ซ้ำนี่ล่ะ
อ
กระเดือกระเดือไปน้ำหมู่นี่ล่ะ
ม
พระเจ้าบ่ได้สนใจว่าผู้ใดฟ้อนงามบ่งามดอกแต่มันเป็นขบวนก็พอแล้ว โอ้ไปแล้ว คือสิมัน <laughs> เสียงพิณบ่หาวเว้ย ได้ฟ้อนบ่เป็นบ่เนี่ย พิณของอ้ายก็ซ้ำใจดีดทรง ว่าแม่คิวขาดโกง
ยับออกมาทางพี่อีกมันกล่อง
อิหยังล่ะ หาหยังล่ะโอ้เพลงใดก็จำบ่ได้พี่น้อง ตัวเนาะ ดัดแอวพี่น้องดัดแอวแอวแข็ง ดัดจังไดยังสิอ่อนกว่าเก่า โอ้ โอ้ มวนมวนมวน
งานกองเขา
งั้นกองเขา งั้นงั้นกองเขาไง <laughs> แม่กับลูกผู้ใดบ้าก็กันพี่น้อง สิพ่อกันแล้วแล้วเบิ่ง เขาขึ้นเล่าแล้วยันได้ไปปัวอยู่ หมอลำส่งไหลห่าน
โอ้ยบิดเอว ไปซักมาแล้วหุ่นไปซักมาแล้วหุ่น
โอ้ยแต่เราไม่ซัก
ไปซักมาแล้วหุ่น
ร้อยผัวมาบ่าพี่น้องร้อยผัวมาบ่า ไป
วันนี้ไม่เห็นเจ้าของเวลาไปเบิ่งคลิปเราเห็นเจ้าของอยู่ในคลิปเราเฮ็ดจังซี่รู้สึกจังได
รู้สึกสมเพช
ผมเห็นเจ้าของว่ะ
สม สมเพชตัวเอง
อย่ามาพี่กล้องเดี๋ยวไม่เห็นอย่ามาพี่ ก็ทำบาดก่อน
รู้สึกสมเพช
ผมเห็นเจ้าของว่ะ
เพราะว่าไม่ได้ทำอย่างนี้มานานแล้ว ลูกเป็นยูทูบเบอร์พี่น้องเอ๋ย เขาให้ทำอะไรก็ต้องทำ แต่บางครั้งแม่ก็อยากทำเหมือนกัน เพราะว่าแม่อยาก
พ่อแม่แม่ก็มักม่วนมา
แม่อยากปล่อยแก่ <laughs> แม่ก็มักม่วนเหมือนกัน โอ้ย มันบ่หาวแล้ว
มาเอากับฟ้อนไป เขาเกินอยู่กับฟ้อนไป เอาจังหวะซ่าๆมันก็ม่วนได้เด้อล่ะ
ซาอะไรกับฟ้อนบ่เป็นนี่ละ บนหมอลำแท้เนาะ พวกหมอลำก่อนหมอลำสิ่งมันเฮ็ดจังไดเขาเจ้าก็ฟ้อนได้เบิดเด้ เขาเจ้าหัดเขาเจ้าเฮียนมาแล้วเนาะ อันนี้เฮาก็เฮ็ดเจ้า
เอาท่านี่ตัวเอาท่านี่
อืม ท่าใด ท่าสอนกุ้งติ
เออ เบอร์ ท่าสอนกุ้งมาเนี่ย
<laughs> ท่ายำจีซ้อนบัดนี้
อันนี้ท่ายำจีซอน
ยำจีซ้อนยำแมงจีเต่า ก่อนไปฟ้อนมาเมื่อยแล้ว
มีท่าส่องกระจก มีท่าส่องกระจกป่ะ
ตาส่องกระจก
เอาจั่ว
ตาจั่วเต็
เออ
ตาจั่วกับ
ก็ทิม ว่าเอาตัวนี้ป่ะ
<laughs> ตาจั่วตาจั่วเด้อพี่น้อง มาใส่มือนี่เบิ่งแล้วมันบ่มันบ่เข้ากันเด้พุ่นนี่มันบ่เข้ากันมันบ่เป็นคู่ทีมออก
เออ
จั่วไหมบัดนี้บัดรุ่น มาใส่มือ เข้าคู่กันกับทีมออกสองอันมาเนี่ยจั่ว ทายังแวน
คักแน่เลยคลิปนี้เห็นเจ้าของ <laughs> อย่าอายน้ำก้นเด้อ ตัดออกนี่มาที่สุดแล้วคลิปนี้ อย่าอายน้ำก้นเด้อ พี่น้อง
จบคลิปแล้วยันได้ไปปัวอยู่พี่น้องเอ้ย
พาคุณยายมันก็เบิ่งเขาครับเอาพอดีเอาเอาน้ำมา เอาน้ำมาเตรียมไว้แล้วก็เอาพวกเตาเนาะเตรียมไว้ครับเพราะว่ามื้ออื่น สีเขาพระศักดิ์บอกว่าสีตั้งแต่เช้าครับ
บ่คือว่าตีสองแหม
ตีสอง ตีสองครับ
ตื่นท่านบ่ละบ่าวน้องบัว
เพราะว่า ทีมงานเพิ่นว่าเพิ่น สีแต่เช้ามันจังบ่ฮ้อนพะนะ สีแล้วก็คนขึ้นเหล่า
หลังจากเกี่ยวแล้วพี่น้องเกี่ยวแล้วตั้งแต่วันพฤหัส
เพราะว่าตีสอง
วันพฤหัสมื้อนี้ก็ พฤหัส ศุกร์เสาร์อาทิตย์ จันทร์หามือแล้วแต่เกี่ยวเขาแล้ว
ยังว่าได้ขึ้นบ้านอยู่ติ
<laughs> จังซี่จังซี่ทุกปีเพราะว่าเกี่ยวแล้วแล้วเราก็ต้องไปซอยซุ่มไทยเพิ่นทีมเพิ่นนั่นล่ะ
อืม
เพิ่นก็สีก้อนก็ไปซอยเพิ่น
เกี่ยวก่อนก็ได้ไปสีซอยเพิ่น
เพราะว่าเพิ่นเพิ่นเอาเพิ่นเอาแขกกันนะนะมันส่วนมากกันเกี่ยวสิบ่ สิบ่ลงแขกแต่ว่าบัดตอนสีสิเป็นลงแขกพี่น้องจังค่อยถ้าเบิ่งคลิปมันมาสีเขาว่าสิมีจักคนว่าสิมีหลายบ่
อืม
<laughs> เพราะว่าเพิ่นสิ
เงินสีพร้อมกันกับล้านน่ะ
สีพร้อมกันกับล้านนา
สองล้านครับสองล้านหมื่น
อื่นให้ว่าลาบงัวขัวไก่ แกงปลาคอใหญ่ก็สิมีน้ำกันตัว
บ่เคยได้กินบ่มีคนมาสีซอยได้กันว่าบ่มีบ่มีให้กินนะ
แกงปลาคอใหญ่เพิ่นบ่ขึ้นฮอดดอก
เนี่ย
เพิ่นขึ้นฮอดลาบงัวเพิ่นแล้ว
เออ
อืม
ข้าวก็ประมาณนี้ครับข้าวเจ้ากองน้อยๆข้าวเจ้าครับกองน้อยๆข้าวเจ้านี่ข้าวเหนียว
มาป่อนใส่ล้อมเขาซื้อดอกพี่น้องเพราะว่ามื้ออื่นมันก็สิเป็นกองเฟี้ยงกองฟางแล้ว
เงินก็สิบ่เหลือแล้วข้าว
<laughs>
ธรรมดาสมัยก่อนบ่ได้เป็นจังซี่เด้ครับ พ่อเฮ็ดนี่สมัยผมเป็นเด็กน้อยนี่
โอ้ยล้อมเขา
เลี้ยวขึ้นไปพุ่นแล้วครับบักสูงขึ้นไปอยู่วันรถบัสปรับอากาศสองชั้นพุ่นแล้วพี่น้อง
ทั้ง ปั่นปั่นรถบัสพุ่นแล้วเป็นคู่ของน้อง
แล้วก็เฮ็ดงามกว่านี้ครับเฮ็ดงาม
ล้อมเขาพัน เพิ่นเอิ้นล้อมเขาพัน <coughs> สมัยตะกี้เฮ็ดนาร่วมกันเนาะหน้าพอหน้าพอมีอั่นร้อยกว่าไร่แต่วันก็บ่เป็นนาเบิดดอก ก็เป็นนาเครื่องนึงเป็นป่าเครื่องนึงแต่วันก็ได้เขาพันคือเก่าเพราะว่า มันก็หลายเนาะ
อืม
มันก็โหยเฮ็ดเจ้าเดียวใส่เจ้าเดียวนี่ล้อมเขานี่ปั่น
อันนี้ก้อนหาบเอาพี่น้อง
ปั่นรถไฟปั่นรถบัสพุ่นแล้ว
หาบเอาเราก็ล้าน
ตี
ล้านบ่ได้ใส่ผ้ามุ้งเขียวแบบนี้นะครับ
หาบ หาบเอาพญาศักดิ์นี่หาบอยู่เป็นเดือนพุ่นแล้ว
ผมเกิดท่านสมัยพ่อพ่อศักดิ์พาไปเอา
เราก็ไปหาเอาขี้งัวขี้ควาย
ขี้ควายมาเฮ็ดล้านแต่ก่อนครับ <laughs> ถางหญ้าออกหญ้าคาเนาะ
อืม
ถางหญ้าคาออกแล้วก็เอาเข้ามาเอาขี้ควายมาทา
ลำบากหลายพี่น้อง
ขี้ควายต้องไปเอาใหม่ๆแต่เช้าเด้
เอ้ย
อายทวนๆออกนั่น
ไปทวนๆเอามือไปกวบเอา <laughs>
ว่าซั่นใช้งานบ่ได้เดะต้องเอาขี้ขี้ควายใหม่ๆครับ
มันเป็นธรรมศาสตร์ของเจ้าหน้าแล้ว
อายขี้ใหม่ๆแฮ่งดีครับอายขึ้นอยู่นี่
เว้าแล้วหั่งหั่งหั่งปีมันสิท่าอยู่ประมาณ สามสี่ มื้อพุ่นเด้จังค่อยเป็นล้านให้เพราะว่ามันก็ต้องเอาล้านกว้างเด้แม่นบ่คั่นบัดนี้ขี้งัวเฮาก็หาบ่ได้มื้อเดียวบัดนี้เฮาก็สิเพิ่นก็สิค่อยท่าไปแต่ละเปียง
ค่อยทาไปอือ
แต่ละเคิง
ซั่ว
แต่อัน
ซั่วสิหาบข้าวมาใส่แล้วบัดนี้หญ้าคาขึ้นบัดนี้
ชั่วสิ <laughs> อย่าฆ่าปงนอพุ่นแล้ว
<laughs> เออหญ้าคาปงนัวพอดี ลำบากครับแต่ก่อนครับสมัยซุมื้อนี้ก็
บัดนี้ บัด
ดีขึ้นมาแหน่ครับ
บัดนี้มันก็บ่แม่นสีจังซี่บัดนี้ตีเอาบัดนี้คือเบิ่งโลดล้อมเขาพันตีเอาบัดนี้
ตีเอา
โอ้ยตีแต่ตีก็ป่นเป็นสองสองสองอาทิตย์พุ่นติสองอาทิตย์สามอาทิตย์พุ่นเนาะ
ยายเคยถูกพ่อใหญ่ศักดิ์ซัดเข้าสนุใส่เทื่อบ่เฟียงเข้าสนุใส่เทื่อบ่
ถือเรื่อย <laughs> ยามเถียงกันถือเรื่อย
<laughs> ยามเถียงกันบ่
<laughs> เป็นแต่สั่งน้อยสัก <laughs> ยามเราตีแล้วก็ จึ๊บใจผู้นึงก็ตีเขาสนุกนี่
อืม
แต่ว่าก็บ่ค่อยได้นั่นว่ากันดอกว่าเพราะว่ายามมันสั่นบ่ค่อยบ่ค่อยปากดอกเฮ็ดไผเฮ็ดมัน
แต่ต่างคนต่างเฮ็ดเวียกไผเวียกมัน
เงียบไผเงียบมัน
อืม
<laughs> บัดนี้ก็ตีไป
หยับเข้ามาพี่อีกหยับเข้ามาพี่อีก
ตีไป ซัวซัวบัดให้มันขอนพุ่นเด้ว่ามันว่าเฮาสิเฮาสิตีจนแล้วเด้ตะกี้ก็ได้
อืม
ให้มันขอนให้มันกะว่ามือมือเดียวแล้วจังซี่เพิ่นจังว่าสิหาคนเอิ้นคนมาตีซอย เอิ้นว่าลงแขกตีเขา แต่สมัยตะกี้วันเถาะ แต่ว่าซุมื้อนี่บ่มีแล้วแต่ว่าอยู่หน้าก็ยังเป็นลงแขกอยู่บัดนี้สิเป็นลงแขกสีเขาเด้บัดนี้ จังค่อยถ้าเบิ่งว่ามื้ออื่นสิลงแขกสีเขาสิมีคนหลายบ่ มากินลาบฮวกขัวไก่นำกันพี่น้อง
ประมาณนี้ครับพี่น้องไปต่างคนต่างไปหาแห้งไว้ผมก็ไป สีข้าวซอย อ้ายข้างบ้านไว้ก็เอาแห้งเพิ่นไว้เวลานั้นเฮาสีเพิ่นก็ได้หามา
อืม ผู้พ่อใหญ่ศักดิ์ก็ไปคือกัน
พ่อก็พ่อใหญ่ศักดิ์ก็ไป เอาแห้งของทางอื่นไว้ไปสีซอยเพิ่นมาหลายล้านแล้วบัดนี้พอถึงคิวเฮาเพิ่นก็สิมาซอยเฮา สีข้าวขึ้นบ้านขึ้นซองคือกัน ประมาณนี้นะครับพี่น้องวิถีอีสานเนาะครับเนาะ ขอบคุณผู้ที่กำลังรับชมอยู่นะครับกะ พาแม่ออกมา อยาก ให้พี่น้องบางคนเฮ็ดคลิปไปแล้วมันเพิ่นว่ามันม่วนคุณยายคือม่วนแท้คุณยายคือฟ้อนม่วนแท้
มีแต่แนวเครียดแนวซีเรียสอะไรพี่น้องก็ปลดปล่อยใจปลดปล่อยอารมณ์ไปแน่ละว่าเราก็ได้คันเฮามาเฮ็ดจังซี่ก็รู้สึกสบายใจ
ครับ ประมาณนี้ครับ คนอีสานครับอยู่ไสก็ม่วนครับพี่น้องอยู่ไสก็ม่วนได้ครับ ขอบคุณหลายๆครับที่กำลังรับชมอยู่เนาะครับเนาะค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับมื้อนี้บ่าวหนองบัวกับคุณยาย เอาเสียงพิณมาฝากมาตอนแล้วก็ เอา
ท่านสวัสดี
<laughs> สวัสดีไปถ่าแล้ว คุณยายกับฟ้อนเบิ่งครับหลายท่าครับมื้อนี้ อยากให้อยากให้เบิ่งอยู่ครับ
คุณ ยาย ยายเอวแข็งพี่น้องเอวแข็ง
คุณยายกับฟ้อนให้เบิ่งหลายท่ามีฮอดท่ายำจีซ้อนท่าสอนสวิงก็มี แถมด้วยท่า
ทา ทาจั่ว
ท่า ส่องกระจกพร้อม
ส่องกระจกทาจั่วก็มี
ท่าจั่วก็มี กะจั่งซั้นแหล้วเนาะครับเนาะขอบคุณที่ยังพวกผมกับคุณยายยังเป็นความสุขให้พี่น้องเนาะผู้ใดรับชมแล้วมีความสุขก็
อืมขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะ
เอฟซีพี่น้องสุผู้สุคน
ค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมอยู่ดีมีความสุขสุขุสุขคนครับ
อืม อยู่ดีมีแฮง ปลอดโรคปลอดภัยไร้โควิด
โชคดี
โค
สวัสดีคร
<laughs> สัวัสดีจ้า
บ
สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแฮงกันสุผู้สุคนโศกๆมันๆ
เอาไปสั่งลาบไปเลย รถไฟมาแล้ว
<laughs> โอ้ยบ่ได้บอก <laughs>